หนูไม่มีอะไรเลยไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาเล่าอ่ะหมายถึงเรามีความเป็นเพื่อนกันมากๆอ่ะชีวิตมันก็เลยดำเนินไปใครมีงานก็ไปงานเรามีงานก็มางานอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเวลาบ้างนิดหน่อยก็มาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรเงี้ย เออ เออ จังหวะ
ใช่ไหมใช่ไหมหนูเคยให้สัมภาษณ์ไปเมื่อปีที่แล้วว่า27จะเป็นปีทองของหนู
เออใช่
ว้าว
มีคนกระซิบถามมาข้างหลังว่าความรักช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ความ
โอ้ก็เรื่อยๆค่ะเหมือนเดิมเรา
เออ
normal อยู่แล้วเราแบบก็เรื่อยๆ
เออ เป็นไงบ้างกับสถานการณ์ตอนนี้หลายคนอาจจะโฟกัสเรื่องของความรักของเนเน่อยู่เป็นระยะระยะอะไรเงี้ย
ใช่ หนูไม่มีอะไรเลยไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาเล่าอ่ะหมายถึงเรามีความเป็นเพื่อนกันมากๆอ่ะชีวิตมันก็เลยดำเนินไปใครมีงานก็ไปงานเรามีงานก็มางานอะไรอย่างเงี้ย
แฟนๆก็รออยากเห็น moment
ยังมีโอกาสเจอกันบ้างไหมฮะเนเน่ช่วงหลังเพราะต่างคนต่างงานเยอะแล้วมีโอกาสเจอกันบ้างไหม
ก็เจอบ้างค่ะอะไรอย่างงี้ใช่แบบว่าถ้ามีเวลาบ้างนิดหน่อยก็มาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนนี้ญี่ปุ่นพายุกำลังจะเข้าเป็นห่วงไหมคะ
ก็มีเตือนไปแล้วใช่เพราะเราก็เห็นข่าวมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าไม่ได้ขนาดนั้นที่นั่นเหมือนฝนตกเฉยๆ
ห่วงเขาอีก
แสดงว่าก็เช็คกันอยู่เรื่อย
ก็อัปเดตปกติคุยกับแม่ก็คุยอย่างนี้
ๆอ่า ก็แซวเฉย
ใช่
ก็แซวเนเน่ค่ะ
ใช่แซวเฉย
แต่ดูช่วงนี้เนเน่ชัดเจนทุกอย่างเลยนะทั้งเรื่องงานเรื่องผลงานเรื่องความรักเนี่ยเป็นช่วงที่แบบจังหวะดีๆของเนเน่มากเลย
ๆค่ะ
ๆจังหวะชีวิตดีตอน
นะ จังหวะ
ใช่ไหมใช่ไหมหนูเคยให้สัมภาษณ์ไปเมื่อปีที่แล้วว่า27จะเป็นปีทองของหนู
ว้าว
เออใช่
โอ้ย
มันทองจริงๆใช่ไหม
ตอนนี้คือปีทองจริงๆ
ตอนนั้นหนูก็พูดไปเลยนะว่าเนี่ยเป็นปีทองของหนู
เออ แต่เราไปมูเพิ่มมาหรือเปล่า
แล้วตอนนี้ทุกคนแบบเน่มูที่ไหนมา
เออ
เน่มูที่ไหนมา
อ่ะ ช่วยแชร์หน่อย
เอาบอกเขาไปเลยบอกเขาไปเลย
หนูไม่ได้มูไม่ได้มูจริงๆไม่ได้ไปไหว้ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้มู
เออ
ค่ะก็คือทำไปเรื่อยๆเขาบอกโอเค27จะปังงั้นก็ขยันทำงานในวัย27นี่แหละอะไร
อ๋
เรียกว่านั่ง
แต่เน่เหมือนบอกว่า
อ
สมาธิ
เน่แบบทำมาหลายอย่างมากเหมือนแบบไปทำแบบตามความเชื่อค่ะ
ฮะ
คราวที่แล้วอ่ะเน่บอกว่าเหมือนแบบเน่เชื่อใครทักใครอะไร
อ๋อไม่เน่คือเน่ไม่ได้ไปไหว้หรือไปบนไปเส้นคือเน่แค่เปลี่ยนเบอร์
อ่า
นี่
โอ้ยเปลี่ยนเบอร์
ต้องทำเบอร์แล้ว
แล้ว
เปลี่ยนเบอร์
ชีวิตพลิกไหมชีวิตพลิกไหม
นี่ไง
เฮ้ยนี่เปลี่ยนเบอร์
มันพลิกยังไงบ้าง
ชีวิตพลิกไหมชีวิตพลิกไหม
ไม่รู้ว่ามันเป็นความเชื่อไหมใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ
อ่า
ใช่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 คือแบบเขาบอกให้เปลี่ยนหนูก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนก็รู้สึกว่าก็ดีจริงๆดีขึ้นจริงๆแต่ว่าแต่ละคนก็จะโทษค่ะแต่ละคนก็จะมีเลขของตัวเองนะไม่ใช่
จำไปด้วย
อ้าว
ว่าทุกคนจะแบบใช้เลขอะไรได้
เลขของหนูคืออะไรปกติที่แบบ
หนู มาคุยกันได้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ได้
ต้องเลขมังกรแบบ
เขาชอบเขาชอบเขาชอบ
ของหนูใช้เลขมังกร
มันจะเป็นเลขมังกรโอ้
มังกรคืออะไรมังกรคืออะไร
ของหนูต้อง 789
โห
เอ๊
ใหญ่จริง
แต่ดวงบางคนเขาก็จะแบบต้อง5อะไรอย่างเงี้ยของหนู 789
เออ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  เออเลิศ
นี่เดี๋ยวแฟนคลับไปใส่เลขหน้าแล้วโทรหาแล้ว
ใช่คือตอนนี้หนูตั้งชื่ออะไรก็แบบ789 78เน่เน่
อ๋อ ลายเอาไปเนเน่789เนเน่ 789
ID
789 นี่
ในอะไรก็แบบ 789
เอ
อ๋อ 789
เลย
แต่บอกว่าไม่มู
อเออเลิศเลิศ
ไม่ต้องไม่มูนี่มูหรอ
ไม่ได้มูไม่ได้มู
มูค่ะอันนี้เรียกว่ามูค่ะ
จริงเหรออันนี้เรียกว่ามูเหรอ
เขาเรียกว่ามูค่ะลูก
เขาเรียกงูลูก
ถ้ามูหนูก็ต้องแบบไปไหว้
แต่หนูไม่ได้ไหว้แต่หนูไม่ได้
อะไร
บังเอิญ
ไหว้ใช่ไหมหนูไม่ได้
ใช่ใช่ไม่ได้
นี่ไงบังเอิญ789ไปแก้
ไหว้
ลายละไอ้เพลงใหม่ไงบังเอิญ 789
บังเอิญจะไปเก้าเพลงใหม่
บังเอิญจะไป มันต้องขนาดนั้นเลย ดีนะมันไม่มีเวลาแบบ7:89 น.อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห โอเค
โอเคนะโอเคค่ะเนเน่ขอบคุณค่
ขอบคุณเนเน
สวัส่ดีค่ะ
ะ